สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2568 ค่ะมื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่า มื้อนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะคะผู้ชม ออกพรรษาแล้วนะคะ เพิ่นจะพามาขอโชคขอลาภอยู่ที่หอปู่ปะขาวเนาะค่ะผู้ชม ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่นะคะ เพื่อเป็นจังบุญนะคะผู้ชม เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน พุ้นค่ะผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะ จั่งมาเบิ่งนำกัน ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะจุดใดตัวใดเนาะค่ะ เพื่อมักข้ามโขงคืนนี้นะคะ วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 นะคะ เพื่อเป็นจังบุญนะคะผู้ชม ไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ พุ้นนะคะผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นไปแล้วนะคะ จะพามาเบิ่งนำกัน เพื่อได้โชคได้มานำกัน ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเพิ่นจะมาพามาขอโชค สาธุเด้อปู่เด้อ ให้เป็นจังบุญเด้อ ให้ได้โชคได้หมาน
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ สวัสดี FC แม่หมูท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2568 นะครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาขอพรขอโชคนะครับ สาธุ ออกพรรษาแล้วพี่น้องนะครับ มาขอโชคกับปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับ
ว่าแม่นปู่เพิ่นกลับมาจากนั่นบ่เนาะ
ออกพรรษาแล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าจะมาขอปู่อีกจักสามงวด
โอ้
นะครับท่านผู้ชม หาเป็นจังบุญนะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ บอกก็ยังขนลุกอยู่พี่น้องนะครับ ที่ปู่ไปเข้าฝันพ่อเมืองลาว
โอ้ บ่
ว่าอยากให้บ่าวเฒ่าซอย
กฐิน
เอาซองซอยกฐิน
ค่ะ
จัก 50 ซองว่าซั่น ถ้า FC จำได้เด้ที่พ่อเมืองลาวฝันพี่น้อง สาธุเป็นจังบุญเด้อพี่น้องเด้อ นะ บ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็ได้มาเป็นเจ้าภาพ นะ บ่าวเฒ่าก็เป็นเจ้าภาพอยู่ห้ากอง แม่หมูก็จักกองก็
สี่กองค่ะ
แม่หมูสี่กอง แล้วก็มี FC ร่วม ตอนนี้นะครับ สาธุท่านผู้ชม ประมาณ 50 กองนะได้มาซอยครูบาวัดป่า
ค่ะ
ตามที่ปู่เพิ่นอยากให้บ่าวเฒ่าซอยท่านผู้ชม นะครับ ซอยงานบุญ
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกัน
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างพี่น้องมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
จะมาพามาขอพรขอโชคนำปู่อีกจักสามงวดพี่น้องนะครับ สามงวดแล้วบ่าวเฒ่าจึงจะมาถวายผลไม้เก้าอย่างนะครับ หรือหาได้เฮ็ดได้สร้างนะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจุดธูปไหว้ปู่ก่อน จุดธูปจุดเทียนก่อนท่านผู้ชมนะครับผม ไฟมีบ่น้อนี่เนาะบัดนี้เนาะ
จุดเทียนพอไหม <laughs> ก็ไฟแบบ อันนั้นมันเอาไปเล่นแบบนั้นเออโอ้ยหมูพกไฟไทย
ไฟอ่ะมีอยู่ท่านผู้ชม จุดไฟก่อนท่านผู้ชม
ธรรมดา
สาธุเด้อปู่เด้อปู่ปะขาว ลูกหลาน มาขอพร มาขอโชคมาขอลาภเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานและ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไปเด้อปู่เด้อนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับเมื่อนี้ก็มาขอพรขอโชคจากปู่เด้อปู่เด้อ สุขใส่อยู่ใส่3 ตัว 2 ตัวตรงๆเด้อปู่เด้องวดวันที่16ตุลาคม2568นะลูกหลานมาขอโชคจาก3งวดเด้อปู่เด้อ สุขใส่อยู่ใส่เด้อปู่ นะครับเอาสาธุให้โชคให้หมานให้เฮงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ อ้าวท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะจุดนะครับ จะจุดธูปนะพี่น้องเนาะ จะจุดธูปนะครับท่านผู้ชม จังเบิ่งเลขธูปนำกันนะพี่น้องเนาะ หามื้อนี้หา FC นะครับท่านผู้ชม วันนี้วันศุกร์นะครับ หาได้โชคนะพี่น้องเนาะ มาขอนำปู่กะ ปู่กะให้โชคอยู่เด้ท่านผู้ชม พ่อเมืองลาวพี่น้องนะครับ พ่อบ่สบายก็เลยบ่ได้พ่อเพิ่นมานะครับ ก็จะขอพรนำปู่เพิ่นนำนะครับท่านผู้ชม เอาบาดนี้ สาธุเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมามื้อนี้ก็จะมาขอพรจากปู่ ให้พ่อเมืองลาว ให้เพิ่นให้ส่วงให้เซาจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปู่เด้อ ปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บออกไป อย่าให้พ่อเพิ่นเป็นหยังหลาย ให้พ่อเพิ่นหายให้ส่วงให้เซาจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปู่ เอาสาธุนะครับ ขอพรให้พ่อเพิ่นนำพี่น้องนะครับเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ปฏิบัติขัดถูอยู่นี่นะครับ ให้เพิ่นส่วงให้เพิ่นเซาให้เพิ่นหาย ให้หายขาดอย่าให้เป็นอีหยังนะครับ
สาธุนะคะ ท่านผู้ชมจังทารอเบิ่งเลขธูปนำกัน
เอาจังรอเบิ่งท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชม เห็นแล้วตัวแรกนะคะ 7 มาแล้วนะคะ งาม เลข 7 งามๆ เลยเนาะ ป๊าด 7 เอา ตัวที่สองจะเป็นตัวใดนะคะ จังทาลุ้นนำกัน ตัวแรก 7 มาแล้ว ตัวที่สองค่ะผู้ชม 4 มาแล้ว 74 นะคะ ตัวที่สามจะเป็นตัวใด จังทารอลุ้นอีกนะคะผู้ชม
4 มาแล้ว ป๊าด มาตรงที่บ่าวเฒ่ามักแท้ท่านผู้ชม ตรงกับอายุบ่าวเฒ่า 47 นะครับ 47 เต็มเดือนตุลานี่แหละพี่น้องนะครับ 74 เอา รอดูพี่น้อง รอดูตัวที่สาม ต่อ โอ้ นะครับ เอา รอเบิ่งท่านผู้ชมนะครับผม 742 นะครับ นี่ 247 นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะตัดให้ได้อพี่น้องเด้อ 74 72 42 นะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมัก 247 นะครับ หรือมัก 742 กันได้นี่แหละท่านผู้ชมนะครับ เห็นชัดบ่พี่น้องบาดนี่ สุกใส่อยู่ใส่เด้อปู่เด้อ นะครับ สามตัวสองตัวตรงๆ นะครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เด้อนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ปู่ปะขาวต้นโพธิ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ามาจุดขอพรขอโชคนำปู่นะครับ 16 ตุลาคม 2568 หรือมื้อนี้หา FC อยากข้ามโขงท่านผู้ชมนะครับ เลขธูป 742 247 ก็ได้พี่น้อง 74 72 42 ตรงกับที่บ่าวเฒ่ามักพี่น้อง อายุบ่าวเฒ่า 47 กลับตัวด้วยได้พี่น้องเด้อ 74 47 หรือผู้ใดมัก 72 27 42 24 นะครับ หาได้โชคนำปู่พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าจะขอปู่จักสามงวด สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ลูกหลานมาขอจักสามงวดนะครับ ครบสามงวดบ่าวเฒ่าก็จะได้นำผลไม้เก้าอย่างนะครับ มาถวายปู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 742 นะครับท่านผู้ชม 247 เอานะครับ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง ให้โชคให้หมานนะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ